สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย วันนี้จะพามาเที่ยววัดครับ กับบรรยากาศวัดบางพลีใหญ่หลวงพ่อโตนะครับผม อันนี้เฮาก็มาแก้บนด้วยไข่นะครับ วัดหลวงพ่อโตสมุทรปราการนี่จะพาผู้ใดจะไปแก้บนหรือว่า จังไดคือว่าไข่ต้มนะครับไข่ต้มหรือว่าไปถวายเพิ่นก็ได้นะครับ คือไข่ต้มครับ เนื่องในวันปีใหม่นี่คนก็จะหลายครับ หลายมากๆครับผม พามาเที่ยวชมบรรยากาศ หนึ่งเดียวในโลก วัดที่โยนบัว ออกพรรษานะครับผม วัดบางพลีใหญ่หลวงพ่อโตสมุทรปราการนะครับ ไปดูกันเลยครับด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นไข่ครับ เป็นไข่ที่เราไปนำไปแก้บนหรือว่าไปถวายท่านนะครับผม 99 ฟองนะครับ แบบนี้ มีทั้งหมด 99 ฟอง
นะครับลงชื่อด้านในนะครับ
นี่ครับ ด้านหน้าครับ
ลงชื่อด้านใน350 บาทนะ ลงชื่อรับพระด้านใน เดินมาเดินมามาทั้งสองคนเลย มาทั้งสองคนเลยนี่มาลงชื่อทางนี้มา นั่นแหละจะได้รวยทั้งสองคนเลย นะครับ
ดอกไม้ธูปเทียนกะ
120 บาทใส่ตู้แล้วรับพระ
20 บาทนะครับผม
เหรียญนี้
ปิดมีดอกไม้ธูปเทียนไว้ไหว้แล้วก็
นะครับ 120 บาทใส่ตู้
ทองเปลวเนาะปิดทองพระ
ไม่พอนะ คนละทางกัน เอ้ย นี่ทางนี้เนี่ยเห็นไหมก็ใส่120ก็ได้พระไปแล้ว
นี่ครับด้านหน้าครับ
100 ใส่ตู้นู้นรับปฏิทิน120ใส่ตู้นี้รับพระ เหรียญ120เอาหลายๆอย่างวัดจะเอา เงินที่ไหนมาสร้างวัด
ประเพณีโยนบัวนะครับโยนบัวออกพรรษานี่แหละครับ
ช่วยกันช่วยกัน
วัด
ปีหนึ่งครั้งเดียวปีใหม่ก็ยังมีอยู่บ่อยๆทำบุญให้ตัวเราเอง
หลวงพ่อโต ด้านหน้าครับก่อนที่จะเข้าในโบสถ์ครับ
นะครับ มาเลยนะ 120 บาทนะเดินมาก่อนเดินมาก่อนรับพระอ้าวสาธุให้กลับไปโชคดี สุขภาพแข็งแรงโชคดีโชคดี เดินมาซื้อที่ดินนะ เป็นหลักทรัพย์ประกันชีวิตเราวันนี้วันที่1 มกราคม ปีพ.ศ. 2564 นะ หลังจากไหว้หลวงพ่อโตแล้วเชิญมา ซื้อที่ดินกัน ใส่ตัวนี้เลยเอาสาธุ120 บาทนะรับเหรียญ1เหรียญให้กลับไปโชคดี โชคดี ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง350รับเหรียญนี้เข้ามาข้างใน350เข้าข้างใน ครับอย่าไปอยู่นอก เข้ามาข้างในร่มเย็นร่มเย็น
นี่ครับด้านในครับ เข้ามาแล้วครับ
แลกสตางค์ข้างหลัง350นะเข้ามาข้างในได้ร่มเย็น
เขาจะมีจุดแลกรองเท้านะครับกันไว้ครับ
ร่มเย็น มีทั้งหมดเลยนั่นแหละ หาทำอะไร
เข้ามาในโบสถ์งามๆสวยๆครับ
ถ้าคนมาจากพิจิตรแล้วจะรู้ นะ ที่คือหลวงปู่เอี่ยมวัดศรีแก้ววัดอะไร ซื้อที่ดินซื้อที่ดินนะ ขอ20เท่านั้น300 บาทนะ หลักทรัพย์ค้ำประกันตัวเองไล่เนื้อที่ทั้งหมด300 ตารางวา300 บาทนะขอ20เท่านั้นรับเหรียญเลยนะ เป็นเหรียญเนื้อทองตาตุ
ด้านข้างทั้งสองฝั่งก็จะ
นี้เป็นของขวัญ
ปิดทองไหว้พระนะครับไหว้พระทั้งสองฝั่งซ้ายขวา
ขอ20
โบสถ์นี่คือไว้ปิดทอง
ที่ดิน
ปิดทองรูป
ของวันขึ้นปีใหม่
หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อโตนะครับ
ซื้อที่ดิน
นี่จุดไหว้พระครับ
ขอให้ได้อายุมั่นขวัญยืน ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดทั้งปี สิ่งใดตั้งตัวอยากจะได้ แล้วขอให้รวยขอให้รวย เป็นสิ่ง ใครเห็นแล้วโอนที่ดินขอสาธุกันแผ่น ขอที่ดินนะแผ่น นะ300 บาทรับเลยนะขอ20เท่านั้น เอาโอนที่ดินนะ ถ้าโอนที่ดินของวัดจะโอนให้แผ่นเป็นนะเป็นตัวโอน นะต้องเลย นะ300 นะ300โอนที่ดินนะ350 ตังค์นะ เหรียญนี้นะจำได้นะหลวงพ่อนะขอที่ประชาชนเทศบาลเจ้าที่ดินในที่ของสมุทรปราการ มีที่ดินอยากจะบอกพ่อนะ
คนเยอะมากครับ
เหรียญนี้อยากจะบอกเข้าไปที่
ต่อมาเฮาก็จะขึ้นไปในโบสถ์ครับ
ที่หลวงพ่อโตวัดเจ้าบางพลีบางกลาง 350
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในโบสถ์
ที
เราก็จะเจอหลวงพ่อโต องค์ใหญ่ที่สุดหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ที่ว่า
มาเลย
ได้นำเพิ่นไป ขึ้นเรือ
350
โยนบัวนะครับ นั่นแหละครับผม จะมีบันไดขึ้นไปนะครับ คนจะไปขึ้นไปปิดทอง ปิดทองเสร็จแล้วก็จะมีการกราบไหว้กันอยู่ด้านหน้านี่แหละครับผม เราก็จะถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศครับ เราได้มาวัดเอาบุญมาฝากนะครับ ก็มีหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ หลวงพ่อแหลม สามองค์ครับ องค์ประธานใหญ่ก็คือวัดหลวงพ่อโต บางพลีสมุทรปราการเอา มาให้ รับชมกันครับ ผู้ใดมาทำบุญทำทานก็ มาสมุทรปราการถ้าไม่ได้มาวัดหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ถือว่าไม่ได้มานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม
แล้วลูกนี้ผ่านพิธีถวายพุทธาภิเษกแล้ว เราคนเราได้มองเห็นหลวงพ่อโตไหมครับ ร้อยเดียว ขอบใจลูกโตนะ ขอให้โชคดีลูกหลานจะได้เป็นคนดี ลูกนี้เราจะยกถวายรอ แล้วพาลูกมาหลานต่อมาต่อมาทุกปีทุกปี นับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป ขอให้ลูกหลาน เป็นคนดี ประหยัดยาเสพติด ร่ำเรียนต่อเนื่อง บารมีหลวงพ่อโตและญาติโยม ขอให้ดีต่อไป นะ ร้อยเดียวเราขอให้โตให้หลวงพ่อโตลูก ดีนะ ได้เลยได้เลยบุญเยอะดี ไปถึงเลยหลวงตานะ ไปถึงเลย หลวงตา ต่อมาปีทุกปี
มันจับไม่ได้หรอกต้องตั้งเอง
ดีนะ เหรียญหลวงพ่อโตนะ
นี่สองอันแล้ว
ก็หนูยังไม่
เออมาสองอันแล้วอย่าไปชนอย่าไปชน
ว่าหนูเอาเก็บใส่กระเป๋าเลยนะ ว่าหนูตั้งไม่ได้ แล้วขอเก็บใส่กระเป๋าได้ไหมหนูตั้งไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เอาของวัดกลับไม่ได้
หนูตั้งไม่ได้
อ้าวหลง
จะเอาของวัดใส่ให้หมดเลย
ไม่ได้
ใส่ตู้ ไม่ได้กระเป๋าวัดนะไหม
120 บาท 125รับเหรียญนะ มีเยอะนะ ขอที่ดินถ้าใครขับรถแมคโครมา ไม่เป็นไร รถยก ถ้าใครขับรถยกมาจอดอยู่ที่โรงที่ดินแล้วไม่เอารถยกกลับ ขอเชิญมารับรถยกกลับด้วยนะที่กองอำนวยการ มีคันใหญ่เลย